ครับว่าเมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจสิ้นสุดลงนะครับ ผมก็ได้มีการเร่งเดินหน้าในเรื่องของแผนปรองดอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ใน ทั้งห้าข้อเนี่ยครับยังมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องใหญ่ที่สุดที่จะต้องใช้เวลานานที่สุดก็คือเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยที่มีปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในทางสังคมในทางเศรษฐกิจและเรื่องอื่นๆมีความคืบหน้าไปมากครับที่ปรึกษาของผม สองท่านนะครับคือคุณอภิรักษ์โกษโยธินคุณหญิงสุภัตรามาสดิตได้เข้าทำงานเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง แนวทางที่เราจะทำต่อจากนี้ไปนะครับก็คือว่าประการแรกเลยจะมีโครงการในเรื่องของการสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนเพื่อจัดลำดับความสำคัญและรับฟังความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการที่จะแก้ไขปัญหานี้หรือการปฏิรูปประเทศ ซึ่งทำหลายรูปแบบครับรูปแบบหนึ่งก็คือจะมีการทำลักษณะของการสำรวจหรือการสัมมโน ความต้องการนะครับโดยอาศัยความร่วมมือจากบรรดาสำนักที่สำรวจความนิยมหรือความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนอยู่เป็นระยะระยะมารวมกันนะครับทำเป็นการสำรวจในระดับชาติซึ่งตรงนี้ก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับควบคู่ไปกับการจัดเวทีคู่ขนานตามเวทีต่างๆเพื่อเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มให้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับขณะนี้การเตรียมการในทั้งสองส่วนนี้เดินหน้าไปมากนะครับคาดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเริ่มต้นกระบวนการนี้อย่างเป็นทางการได้ ส่วนผู้ที่จะมาเป็นผู้รับผิดชอบนะครับดูแลภาพรวมของโครงการนี้เนี่ย จะให้ทางภาคประชาชนซึ่งได้เริ่มต้นทำงานในเรื่องนี้ครับเป็นผู้เสนอมานะครับว่าอยากที่จะให้บุคคลที่เป็นที่ยอมรับนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดนะครับเข้ามาดูแลในเรื่องนี้รัฐบาลพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็จะทำหน้าที่ไม่ชี้นำครับแต่จะอำนวยความสะดวก แล้วก็ให้กลไกต่างๆของรัฐบาลนั้นขับเคลื่อนเพื่อตอบสนองเป้าหมายทางด้านนี้